อกหักบ่มี เส้นทางบ่สวยเลยด้วยความ ปัญหาคอยเอาปืนจ่อ ทุกข้อหมดทางหลบหนี ก็ย้อนบ่ฮักก็ย้านบ่ทนน้องคนแบบนี้ ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ก็คือ ต้องฮักให้สุดใจ ความซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้ บ่แพ้เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆ พอเจอปัญหาเล็กน้อย ย้านแต่อ้ายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนๆ คนธรรมดา
ถ้าผมเจอแบบนี้เนี่ยก็คือไม่ธรรมดานะครับ ผู้หญิงคนนี้นะ
ก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้รู้สึกมีความสุขมากนะคะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่เราทำร่วมกันนะคะ มันมากกว่าการเป็นเพื่อนร่วมเรียนในชั้นเดียวกันนะคะ แต่มันเป็นพี่เป็นน้องที่เราคอยช่วยเหลือกันนะคะ ขอบคุณจริงๆ นะคะ ขอบคุณแทนเพื่อนทุกคนด้วย
มา
ย้านเจ็บอีกหน ย้านโดนอีกครั้ง มีคนเคยเข้ามา เคียงข้างบ่นานก็ลา หัวใจดวงนี้ ถ้าเจ็บอีกที ก็คงไร้ค่า ฝากอ้ายทบทวนได้นะ อย่ามาเพื่อจะปล่อยมือ ต้องฮักให้สุดใจ ความซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้ บ่แพ้เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆ พอเจอปัญหาเล็กน้อย ย้านแต่อ้ายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนๆ คนธรรมดา ต้องฮักให้สุดใจ ความซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้ บ่แพ้เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆ พอเจอปัญหาเล็กน้อย ย้านแต่อ้ายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนๆ จึงอยาก คนจริงใจ ขอบคุณค่ะ
เอามาจากน้ำมณีพรนะฮะโอเค ช่วยกันนะ ช่วยกันสุดท้ายแล้วนะครับความทรงจำครั้งนี้นะครับ ก็จะอยู่กับพวกเราตลอดไป เมื่อ ยัง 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 ยัง
ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน
เฮ้
ท่ามกลางคืนวันที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ถึงลมก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอ ฉันนั้นทำให้พลาดอะไรไป อย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไหร่ ก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมา และพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด
พร้อมกันแล้ว พร้อมกัน
อย่างนี้นานนานนะเธอ จากวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝังใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหน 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 โอ้ เมื่อฉันลืมตา ก็ขอแค่มองเห็นเธออยู่กับฉัน หนทางจะไกล สุดขอบฟ้าไม่หวั่น ได้รางวัลเป็นเธอมาแล้ว ถึงโลกก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอ ถึงฉันจะทำพลาดอะไรไป อย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไหร่ ก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมา และพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อย่างนี้นานนานนะเธอ จากวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝังใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหน อย่า
สวยๆ นะครับ โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ ใครมีแฟลชเปิดเอาขึ้นมาเลยนะครับ แสงนี้คือแสงแห่งมิตรภาพนะครับ ของพวกเราบริหารรุ่นที่ 23 ดังๆ ดังๆ สวยงาม สวยงามมากนะครับ ภาพวันนี้ สุดยอด สุดยอด ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยนะครับ คณะบริหารการศึกษารุ่นที่ 13
ทำนะ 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 ทำ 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 ที่เดิมกับ